สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Map ที่ชื่อว่า SCP Roleplay กันนั่นเอง โอเค ถ้า ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ เพราะตอนนี้ผมมีผู้ติดตามไม่กี่คนเลยนะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมแนว SCP Roleplay เป็นเกมที่จะมีเริ่มต้นจะมี 3 ตัวเลือกให้เลือกคือ Class D แผนกวิทยาศาสตร์ แล้วก็แผนกรักษาความปลอดภัย
Hack done by the Chaos Insurgency. It is now safe to look at the broadcast TVs again.
โอเคครับ อันนี้คือแผนกรักษาความปลอดภัย คือจะมีสามนี้นะครับ เริ่มต้น แต่ผมเนี่ยเล่นมานานแล้ว จน
The outbreak is now over. Operations may now resume normally.
โอเค ผมเล่นมานานแล้วครับ ก็เลยมาถึงขั้นพวกนี้ครับ ขั้นสุดท้ายก็คือแผนกบริหาร ผมจะเล่นไล่ตั้งแต่หน่วย V นู7จนถึงไอ้นี่แหละครับ Manager O5 นั่นแหละ โอเค ถ้าเกิดเข้ามาเสียงก็จะดังหน่อยนะครับทุกคน ต้องเบาเสียงไหมเนี่ย โอ้โห เสียงเลยขั้นเดียว โอเคครับทุกคนผมต้องพูดเสียงดังๆ เอ้อันนี้คือไม่ใช่ปืนเริ่มต้นของหน่วยนู7นะครับ อันนี้ต้องเล่น180 EXP นะครับ เฮ้หน่วยนี้ก็จะมีความพิเศษคือมันจะมีเรียกว่ายังไงอะตรงนี้ครับ เรียกว่า Night Version หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ คือมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วพอเข้าไปใน096เนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้มีหน่วยคอสเอจิริสป่ะน่ะ ทุกคน SCP 096กำลังกลับไปแล้ว โอเค อันนี้เป็นทีมเรานะครับ แต่ว่าไอ้ตัวไฟอะสิ เฮ้ยตัวไฟ เราต้องเสียสละครับทุกคน เสียสละเป็นตัวไฟ เฮ้ยซอมบี้เฮ้ยอ้าวเฮ้ยไปไหนเฮ้ยเฮ้ยไปไหนเฮ้ยเอาพังประตูเข้าไปเลยโอ้โหโอเคนะครับทีมนี้ก็จะมีความพิเศษครับ เมื่อมองหน้า SCP 096เนี่ย มันจะปิดหน้า SCP 096ให้เลยนะครับ โอเค ก็ไปที่หน่วยต่อไปแล้วครับ Beta 7อันนี้ผมเล่นมาบ่อยแล้วนะครับ ตอนแรกอะมันใส่ชุดคล้ายๆกันเลยครับ แต่ตอนนี้มันอัปเดตแล้ว ผมอะเล่นจนมันได้เวอร์ชันมา4อันนะครับทุกคน เป็นไงทุกคนเท่เปล่า โอเค ปืนก็จะให้เป็น MP7 นะครับ นี่ครับทุกคน นี่คือโฉมของมันครับ ข้างบนก็จะมีเวอร์ชัน4อัน โอ้ย ก็ตอนนี้ไฟดับนะครับ เราก็ต้องรีบไปซ่อม ไป
Generator power until the transformer is repaired.
เราก็จะไปซ่อมนะครับ เป็นไงทุกคน เท่เปล่า เท่เปล่า มันอยู่ฝั่งไหนวะ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น เออ ฝั่งนู้น Go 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 man you can do it. โอเค โอเค เรามาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ซ่อม โอเค stand by มาเดี๋ยวผมจะซ่อมเอง
The transformer has now been repaired. We are functioning at full power once again.
โอเคครับโอ้เฮ้ยเฮ้ยหน่วย PI ก็ตายแล้วก็ไปเป็นหน่วยใหม่นะครับ ก็เป็นหน่วย e-sport 18 นะครับ เอ้ย 11 11 เอาเกิดมาก็ติดอยู่ตรงพื้นอุ้ย บั๊กครับทุกคน บั๊ก reset ก่อน โอเค หน่วยนี้ก็จะให้ปืนมาเป็นนะครับ HK4 416 ครับ หน่วยนี้ก็จะเท่อยู่นะ ไป let's go อ้าวประตูปิดใส่หน้าเลยโอ้หน่วยนี้ที่ spawn หน่วย RRT หรือสปาทีมครับโอเคหน่วยนี้ก็จะไม่ได้มีความเท่อะไรมากมายนะครับ ก็ไปหน่วยต่อไปเลย Alpha 1 หน่วยนี้จะเป็น M Mobile Task Force ที่มีขั้นยศหรือยศสูงสุดนะครับ เป็นหน่วยที่จะให้ตอนแรกจะให้ปืนมาเป็น MP5 นะครับ ปืนต่อไปก็เป็น AK12 ครับ นี่ หน่วยนี้จะให้แว่นมาทั้งหมด 4 อันนะครับทุกคน แล้วก็ไปอันต่อไปเลยก็จะเป็นตัวแทนความฉลาด คือสมอง สมองเหรอเอ้าทุกคนนี่มาทำอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ไฟไม่ใช่ หน่วยนี้ก็จะให้ปืน Kriss Vector วิทยุ แล้วก็จะมีเครื่องติดตามเมื่อมีคนอยู่ใกล้ตัวก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน โอเค Kriss Vector ก็จะมีประโยชน์ตรง รัวนะครับทุกคน แล้วก็ไปหน่วยต่อไปเลย หน่วยนี้ไม่มีอะไรมาก โอเค หน่วยต่อไปก็จะเหมือนกับหน่วย Raid Response Team หรือว่าเรียกว่า RRT นะครับทุกคน แต่ว่าปืนจะไม่เหมือนกันนะครับ ปืนจะเป็น MPX นะครับ Reloading ฮะ อันนี้มารู้ด้วยเหรอว่า Mobile Force has gone Roger โอเคครับทุกคนก็จะเป็นสีแดงนะ หน่วยที่ผมเล่นเยอะที่สุดก็คือหน่วยนี้ครับทุกคน นี่ครับ ตอนเนี้ยหน่วยนี้ผมมียศขั้นสูงสุดแล้วครับ เดี๋ยว TGG เดี๋ยว TGG คือใครวะ อ๋อเพื่อนผมครับ TGG โอเค นี่คือผมก็จะไม่อธิบายมากครับ ก็จะให้แว่นมา4อัน ปืน ACR reload สวย แล้วก็ แค่นี้แหละทุกคนไม่มีอะไรมาก แล้วก็ไป CI หน่วยนี้จะเป็นหน่วยที่จะเป็นหน่วยก่อความไม่สงบจะเอา วัดเอาเป็นไม่ได้ครับเราฆ่ามันเลยนะ โอเค เราจะมาหน่วยนี้ครับโอเคเกมนี้ก็จะมีแค่นี้ครับเดี๋ยวผมจะลองไปเป็นเพื่อนจะลองไปเป็นหน่วยคลาสซีกับเพื่อนเราก่อนนะครับ Mobile Task Force Hello Hello โอเคครับนี่คือเพื่อนผมนะครับก็บอกว่า hello เพื่อนก็บอกว่า hi hi อืม What level you are? What level you are? ถามว่าเลเวลเท่าไหร่นะครับ ฮะเท่าไหร่เท่าไหร่ อ๋อเลเวล 4อ๋อโอเคโอเคโอเค โอเคโอเค อืม
Control room is under attack by members of the Chaos Insurgency.
เดี๋ยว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 
Personnel are to respond immediately.
S B R R T S B B R R T โอเคเราก็ชวนเพื่อนมาเป็นหน่วย Raid Response Team นะครับ แล้วเพื่อนก็ไม่มานะครับทุกคน โอ้ Jesus. Okay, let's go guys, let's go. Just go. Keep going forward. Okay guys, let's go. I'm worried about the eye. This is the way. The way trust. ใครมันตั้งชื่อว่า trust ตั้งชื่อว่าขยะ ไอ้ขยะ ปูเพดู หัวขี้ ปูเพนะทุกคน หัวขี้ ปูเพแปลว่าหัวขี้แล้วทุกคน หัวขี้ เออ แล้วใครกินข้าวผมขอโทษเลยนะ ผมลืมคนกินข้าวเลย อะไรเพื่อน เพื่อนผมหาย เพื่อนผมหายครับ นี่ไง นี่ไง เออ Hi game Hi game. โอเค เฮ้ย เย้ เย้ โอ้ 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 อืม อืม ผมไม่ได้เป็นโควิดนะ แต่ผมเป็นหวัดครับ เพราะช่วงนี้ฝนตกนะ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วย อันนี้ใช่หน่วย RRP ไหมเนี่ย น่าจะไม่ใช่นะ หรือว่าใช่ปะ ใช่ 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 หน่วย RRP มันคือหน่วยไอ้ มันมีสองหน่วยที่มันหน้าตาเหมือนกันอะ ก็คือหน่วย Response Team กับหน่วยอะไรสักอย่างนี่แหละ ตอนนี้เราอยู่หน่วยแผนกบริหาร เราเป็นผู้จัดการของที่นี่ เรามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรทุกอย่าง แม้กระทั่ง nuke โอเค แต่ว่า O5 เท่านั้นที่จะ nuke ได้ โอเคเดี๋ยวก่อนนะโอเคเจอหูโอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยมันแย่งมันแย่งเอาเฮ้ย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 เอ้ยเฮ้ยหน่วย CI หน่วย CI โอเคตอนนี้เพื่อนเราตายเป็นที่เรียบร้อยผมมีหน่วยสูงสุดเหรอไม่ผมต้องเป็นหน่วยให้ผู้จัดอำนวยการสูงเอเอเอเฮ้ยมันเทสอะไรห้องนี้เอ้ยคุณแย่งคลาสซีฉันโอเคทุกคนเราก็จะเข้าไปดูนะเอ้ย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  bro บราซอมบี้ outbreak ทุกคนไปสร้างซอมบี้ outbreak กัน
Is currently undergoing an infection outbreak. If you are not a combatant, please head to the breach shelter and avoid contact with any infected instances.
ไม่ใช่อยู่ดีเจอโอไฟนะเฮ้ยอ้าวเจอคนฟรีเงียบเงียบ yes sir เอาเจอคนฟรีคนหนึ่ง เฮ้ยอย่าร้องดิ อย่าร้องเอ้ย เออ ไปติดมัน เออเออเอ้ยซูมิโย เออ ไปติดมัน ถึงเวลาแพร่กระจายเชื้อในโรงขังคลาสดีแล้ว คลาสดีมีอยู่สามคนจะแพร่กระจาย โอ้โห แล้วมันมาเป็นหน่วย MTF กันเลยนะ คือหน่วย MTF เพียบ ทั้งวีฟอร์ลิเอาไปแล้วที่เอาไปแล้วที่อีเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโย what the fuck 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 เฮ้ยซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ เฮ้ยโยเวโยเว เฮ้ยโว้ยโอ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 ้ย เฮ้ยโยมีโซมีโยนี่ Please be zombie be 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 zombie เอโซ เอาแล้วไม่ infect อีกเหรอ
Operations may now resume normally.
โอ้ มันจะ over มันจะโอไม่ over ได้ไงอะ ก็ดูหน่วยนี้กันไหม ดูหน่วย MTF กันไหม เพียบ ตาย โอ้ MTF มาเต็ม โอเคครับทุกคนแล้วก็ขอจบกันเป็นเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย